ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำนะคะผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากเนื้อกบนะคะผลิตภัณฑ์ที่เราจะทำวันนี้ก็คือน้ำพริกคั่วจากกบนะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถรับประทานได้ง่ายรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวร้อนๆก็ได้นะคะ เรามาเริ่มดูที่วัตถุดิบกันเลยนะคะอันแรกนะคะก็จะเป็นนะคะ เนื้อกบทอดนะคะซึ่งเนื้อกบทอดตัวนี้จะใช้ปริมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะเนื้อกบทอดที่ได้นี้นะคะได้มาจากการที่นำเนื้อกบนะคะไปต้มให้สุกก่อนจากนั้นนะคะนำเนื้อกบมาตำให้ละเอียดนะคะแล้วก็ไปทอดนะคะเพื่อให้ได้เนื้อกบที่ได้เป็นเนื้อกบทอดที่ฟูขึ้นมานะคะจากนั้นก็จะเป็นกระเทียมนะคะกระเทียมนี้เราทอดแล้วแล้วก็บดก่อนที่จะนำไปทอดเช่นเดียวกันใช้ปริมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะจากนั้นก็จะเป็นพริกแห้งนะคะเราใช้ปริมาณยี่สิบกรัมนะคะ พริกแห้งเราก็จะทำการบดให้ละเอียดก่อนโดยใช้เครื่องบดนะคะแล้วก็จะมีเกลือห้ากรัมน้ำตาลทรายห้ากรัมและสุดท้ายจะเป็น ถั่วเน่านะคะ ปริมาณห้าสิบกรัมโดยถั่วเน่านี้ตอนแรกจะมาเป็นแบบแผ่นเราจะต้องนำไปย่างไฟก่อนจากนั้นถึงจะนำไปบดให้ละเอียดนะคะแล้วก็ ถึงจะนำมาทำการผลิตในขั้นตอนต่อไปได้ค่ะค่ะและเดี๋ยวเรามาดูวิธีการผลิตกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะนำส่วนผสมอย่างแรกก็คือเนื้อกบทอดนะคะมาผสมกับนะคะกระเทียมทอดที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเริ่ม ผสมส่วนผสมอื่นซึ่งได้แก่พริกแห้งป่นนะคะ เกลือป่นค่ะ น้ำตาลทราย และถั่วเน่าบดละเอียดค่ะ จากนั้นคลุกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เมื่อผสมส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราจะนำไปคั่วกันต่อค่ะ การคั่วส่วนผสมที่คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะเราจะคั่วในกระทะโดยใช้ไฟอ่อนๆนะคะ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้นะคะสียังเป็นสีออก เหลืองและน้ำตาลอยู่นะคะ เราจะคั่วจนกระทั่งมีกลิ่นหอมขึ้นมาและจนกระทั่งส่วนผสมทั้งหมดออกสีน้ำตาลทองนะคะ เมื่อคั่วได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะทำการพักให้เย็นก่อนนะคะ เมื่อเราพักให้เย็นแบบนี้แล้ว เราก็จะนำไปบรรจุในภาชนะบรรจุกันต่อไปค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับน้ำพริกคั่วจากเนื้อกบของเรานะคะ ดูจากวัตถุดิบและกรรมวิธีการผลิตแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อร่อยแถมได้คุณค่าทางโภชนาการอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับเนื้อกบอีกด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขกับเมนูนี้นะคะ